Dead by Daylight.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight อีกแล้วนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาทำการรีวิวความสามารถของตัว chapter ใหม่ล่าสุด ซึ่งเมื่อวานนี้เราทำการรีวิวทางด้านของ Nemesis หรือว่าทางด้านของ Killer ไปแล้ว รอบนี้จะถึงคิวของ Survivor กันบ้าง และ Survivor ที่เราจะทำการรีวิวนั่นก็คือ Leon S. Kennedy เริ่มต้นเรามาดูทางด้านของรูปร่างหน้าตากันก่อนครับ leon จะสวมใส่เป็นชุดตำรวจครับ มีสวมใส่เสื้อเกราะแล้วก็บริเวณเอวเนี่ยจะมีทางด้านของซองปืน แล้วก็กุญแจมือติดอยู่ด้วย ชุดนี้ที่ leon ทำการสวมใส่ครับเป็นชุดที่เราเห็นในเกม Resident Evil ตอนที่ leon เนี่ยกำลังเข้ามาที่เมือง Raccoon City นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่เป็นแฟนเกม Resident Evil เนี่ยบอกเลยว่า chapter นี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับเพราะโมเดลที่มีการปั้นเข้ามาอยู่ในเกม Dead by Daylight เนี่ยเหมือนกับต้นฉบับมากๆเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Leon S. Kennedy ครับ Nemesis ที่เราทำการรีวิวไปหรือแม้แต่ Jill Valentine ฮะใครที่อยากรู้ทางด้านของประวัติปูมหลังนะฮะว่าทำไม Leon ถึงมาอยู่ในโลก Dead by Daylight เนี่ยอาจจะต้องรอทีมงานอัปเดตนิดนึงครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีการเพิ่มข้อมูลในส่วนนี้เข้ามาต่อมาเราไปดูทางด้านของความสามารถของ perk ประจำตัวของ Leon S. Kennedy กันบ้างครับจะมีทั้งหมดสาม perk เราไปดูกันที่ perk แรกเลยครับ โดย perk ตัวแรกครับมีชื่อ perk ว่ากัดฟันทนครับผมจะอธิบายตามความเข้าใจนะครับผมแล้วก็จะอธิบาย perk ในขั้นที่สามเท่านั้นสำหรับทางด้านของ perk กัดฟันทนครับเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำการรักษาตัวเองนะครับจะไม่ส่งเสียงร้องใดๆทั้งสิ้นรวมถึงทางด้านของการกด skill check พลาดนะครับผมจะไม่มีการแจ้งเตือนไปที่ทางด้านของ killer และความสำเร็จในการรักษาตัวเองครับจะลดลงเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหากเราทำการรักษาตัวเองล้มเหลวจากตรงนี้ครับผมจะแบ่งจอให้ดูเป็นสองจอครับจอด้านซ้ายจะมี perk กัดฟันทนจอด้านขวาจะไม่มี perk กัดฟันทนครับเราจะมาฟังเสียงของจอซ้ายกันก่อนครับจะไม่มีเสียงร้องหรือแม้แต่เสียงของการรักษาครับก็จะไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นมาเลยซึ่งมันจะแตกต่างจากจอขวาครับที่จะมีทางด้านของเสียงเกิดขึ้นมาจากตรงนี้ครับผมจะปิดทางด้านของจอซ้ายนะครับและจะเปิดจอขวาให้ทุกคนได้ดูครับซึ่งเสียงจากจอขวาจะได้ยินอย่างชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสียงของการรักษาหรือการร้องโอดครวญด้วยอาการบาดเจ็บของ leon นั่นเองครับและนี่คือความสามารถครับของ perk กัดฟันทนหวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงเกี่ยวกับความสามารถของ perk perk นี้ฮะ เราไปดูกันต่อครับสำหรับ perk ตัวที่สองครับมีชื่อ perk ว่าระเบิดแสงครับผมสำหรับ perk นี้ Leon S. Kennedy จะสามารถผลิตระเบิดแสงหรือระเบิดแฟลชได้ด้วยตัวเองครับวิธีการไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับผมสำหรับทางด้านของ perk ระเบิดแสงในขั้นที่สามเพียงคุณทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟหรือเครื่อง generator ให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ perk ตัวนี้ครับก็จะสามารถใช้งานได้โดยอัตโนมัติตรงนี้ผมจะทำการกดที่เครื่อง generator เพื่อสังเกตตรงมุมขวาล่างดูดีๆครับตัวรูป perk ของเราครับจะค่อยๆลดชาร์จลงเรื่อยๆนะครับผมเมื่อชาร์จตรงสีแดงนี้มันหมดลงแล้วครับเราจะสามารถผลิตทางด้านของระเบิดแสงหรือว่าระเบิดแฟลชได้เลย เดี๋ยวตัวนี้เราตัดภาพนิดนึงครับทางด้านของเครื่อง generator ครับได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้ว perk ของเราก็พร้อมใช้งานโดยทันทีครับผมสำหรับเมื่อ perk เราพร้อมใช้งานแล้วครับให้เพื่อนๆทุกคนครับเข้าไปอยู่ในล็อกเกอร์หรือว่าตู้สีแดงของเรานั่นเองครับเมื่อเข้าไปอยู่ในตู้สีแดงแล้วเราก็จะสามารถผลิตทางด้านของระเบิดแสงได้ด้วยการกดปุ่ม E หนึ่งครั้งนั่นเองครับลองสังเกตตรงข้อความด้านล่างดูดีๆครับเมื่อเรากดปุ่ม E แล้วครับเราจะสามารถประดิษฐ์ระเบิดแสงขึ้นมาเมื่อเราประดิษฐ์เรียบร้อยเราออกจากตู้ครับเราจะมีไอเทมติดมือเข้ามานั่นคือระเบิดแสงแบบนี้นั่นเองครับประโยชน์ของระเบิดแสงครับมีมากมายครับผมก็จะคล้ายๆกับพวกประทัดหรือว่าพลุต่างๆนะครับผมหากเราโยนทางด้านของระเบิดแสงครับลงสู่พื้นครับแล้วมีทางด้านของ survivor หรือว่า killer อยู่ใกล้ๆครับก็จะมีอาการตาบอดหรือทางด้านของ killer ที่มีการอุ้มเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะมีการตาบอดและปล่อยเพื่อนร่วมทีมของเราครับก็ถือว่าเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นที่จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้ดีฮะ มีข้อกำหนดอยู่นิดนึงครับที่เพื่อนๆทุกคนควรจะรู้นะครับผมนั่นก็คือทางด้านของ perk ระเบิดแสงเนี่ยมันจะนับจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราซ่อมแซมเครื่อง generator คนเดียวหากเรามีการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟหรือเครื่อง generator กับเพื่อนร่วมทีมครับเปอร์เซ็นต์ของการซ่อมแซมเครื่อง generator ครับจะถูกหารครึ่งถ้าเกิดเราทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟกับเพื่อนสองคนถ้าเกิดเราทำการซ่อมแซมกับเพื่อนร่วมทีมสามคนมันก็จะถูกหารสามถ้าสี่คนก็จะถูกหารสี่จากปกติครับเราทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางด้านของ perk ระเบิดแสงของเราก็จะพร้อมใช้งานแต่ตอนนี้เราทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟกับเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนรวมเป็นสองคนนะครับเราจะต้องทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ perk ของเราถึงจะพร้อมใช้งานนั่นเองครับหรือจะให้พูดง่ายๆครับถ้าเกิดเรามีการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟกับเพื่อนร่วมทีมครับการเก็บชาร์จระเบิดแสงของเราก็จะช้าลงกว่าเดิมนั่นเองครับ เราไปดูกันต่อครับสำหรับ perk ตัวสุดท้ายมีชื่อ perk ว่าจิตวิญญาณมือใหม่นะครับผมสำหรับ perk perk นี้ฮะเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำการซ่อมแซมเครื่อง generator และกด skill check โดนสามครั้งครับเราจะสามารถมองเห็นออร่าของเครื่อง generator ที่ถูกทางด้านของ killer ทำลายหรือว่าเหยียบลงได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ครับเดี๋ยว perk จะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเราทำการกด skill check โดนสามครั้งไม่ว่าเราจะกด skill check โดนแบบยอดเยี่ยมหรือกด skill check โดนแบบดีธรรมดาครับมันก็จะนับหนึ่งขั้นให้เราเหมือนกันตรงนี้สังเกตที่มุมขวาล่างดีๆครับทางด้านของ perk ของเรามีการนับไปแล้วหนึ่งขั้นเราจะต้องกด skill check ให้โดนอีกสองครั้งเมื่อเรากด skill check โดนครั้งที่สองครับทางด้านของรูป perk ของเรารอยที่เป็นสีแดงๆก็จะหายไปสองในสามส่วนและเมื่อเรากด skill check โดนทั้งหมดสามครั้ง perk ของเราจะพร้อมทำงานตลอดทั้งเกมที่เราเล่นอยู่ แต่ตรงนี้ครับผมจะให้ทางด้านของ killer ครับทำการเหยียบเครื่อง generator หรือเครื่องปั่นไฟหนึ่งจุดนะครับผมและเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับจะมีออร่าสีขาวเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทางด้านของ killer เนี่ยเหยียบอีกหนึ่งจุดให้ดูด้วยครับทุกครั้งที่ทางด้านของ killer เหยียบเครื่อง generator ครับเราจะรู้ตำแหน่งครับว่าเครื่องไหนที่ถูกเหยียบจากนั้นเราก็จะไปกดเครื่องที่มีการถูกทำลายถูกเหยียบโดยทางด้านของ killer ได้ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมีทางด้านของ killer ครับเหยียบอีกหนึ่งจุดนะครับผมบริเวณทางด้านของบ้านสองชั้นหรือว่าบ้านไมเคิลไมเออร์นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราดอออร่านิดนึงนี่ครับ นี่คือออร่าที่ถูกเหยียบไปแล้วครับผมจะพาทุกคนไปดูครับว่ามีการถูกเหยียบจริงๆนะครับผม และก็สำหรับทางด้านของออร่านี้จะหายไปก็ต่อเมื่อครับเพื่อนร่วมทีมหรือตัวของเราครับไปทำการซ่อมแซมเครื่อง generator ที่ถูกเหยียบครับออร่าสีขาวๆมันก็จะหายไปนั่นเองครับ และนี่คือ perk ประจำตัวของ Leon S. Kennedy ทั้งสาม perk ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือว่าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับวันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนครับแล้วคลิปต่อไปครับจะเป็นทางด้านของ jill valentine แน่นอนสำหรับวันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ